เมื่อ 3 วันที่แล้วนะครับ ผมได้ลงคลิป ขอบคุณสำหรับ 1,000 sub ไป แล้วก็ให้ทุกคนคอมเมนต์ชื่อใน Roblox นะครับ แล้วในคลิปนี้ผมจะมาสุ่มหาผู้โชคดีที่จะได้โยรุไปฟรีๆนะครับ ก่อนที่เราจะสุ่มกันผม ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าผมใส่ชื่อครบทุกคนแล้วยังนะ เพราะว่าบางคอมเมนต์มันไม่ขึ้นนะครับ ถ้าผมไม่จะใส่ชื่อใครไปก็ขอโทษด้วยละกันนะครับ ทุกคน แต่เดี๋ยวถ้ายอด sub ถึงเป้าอีกยังไงก็มีอีกนะครับ แจกของแบบเนี้ย มายอด sub ถึงเป้าอย่างนี้ผมยิ่งชอบเลยครับ แจกของ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ผมจะสุ่มใน 3 2 1 ไป มาแล้วมาแล้วครับทุกคนมาแล้ว มาละมาละมาทางนี้แล้วมาทางนี้แล้ว จะเป็นใครกันจะเป็นใครกันที่จะได้ปึ๊บมาทางนี้เอาละทุกคนรอบนี้แหละจะเป็นใคร โคเลต8486ครับ ที่เป็นคนได้โยรุไป โอเคนะครับ ตอนนี้ผม add เพื่อนโคเลต48เอ้ย8486ไปแล้วนะครับ คือ ให้รับ add ผมแล้วก็ทักแชทเกมมานะครับ แล้วก็เข้ามารับใน King Legacy เลยนะครับ ถ้าไม่มาภายใน 3 วัน ผมก็จะ สุ่มหาผู้โชคดีคนใหม่นะ คนที่ไม่ได้อย่าเพิ่งใจเสียนะครับ เผื่อเขาอาจจะไม่มารับก็ได้นะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ